เปิดประตูความรู้สู่เคมีเรื่องพอลิเมอร์ ความหมายของพอลิเมอร์ พอลิเมอร์คือสารที่ประกอบด้วยโมเลกุลขนาดใหญ่ เกิดจากการเชื่อมต่อซ้ำๆของหน่วยย่อยเล็กๆ ที่เรียกว่าโมโนเมอร์ การเชื่อมต่อของโมโนเมอร์เรียกว่าปฏิกิริยาพอลิเมอไรเซชัน การจำแนกพอลิเมอร์ 1. ตามแหล่งที่มา พอลิเมอร์ธรรมชาติ เช่น เซลลูโลส โปรตีน ยางธรรมชาติ แป้ง พอลิเมอร์สังเคราะห์ เช่น พลาสติก ไนลอน โพลีเอสเตอร์ 2. ตามสมบัติเมื่อให้ความร้อน เทอร์โมพลาสติก เทอร์โมเซ็ต แข็งตัวถาวรเมื่อให้ความร้อน เช่น เมลามีน เบเคอไลท์ 3. ตามปฏิกิริยาการเกิด แอดดิชันโพลิเมอร์ โมโนเมอร์เชื่อมต่อกันโดยไม่มีผลพลอยได้ เช่น PE PVC PTFE คอนเดนเซชันโพลิเมอร์ โมโนเมอร์เชื่อมต่อกันโดยมีผลพลอยได้ เช่น น้ำ แอลกอฮอล์ เช่น ไนลอน โพลีเอสเตอร์ โครงสร้างของพอลิเมอร์ 1. เชิงเส้น โมเลกุลต่อกันเป็นเส้นยาว เช่น โพลีเอทิลีน 2. กิ่งก้าน มีสายย่อยแตกออก เช่น โพลีเอทิลีนแบบความหนาแน่นต่ำ 3. ร่างแหหรือโครงข่าย โมเลกุลเชื่อมกันเป็นโครงข่าย เช่น ยางพาราที่ผ่านการวัลคาไนซ์ สมบัติของพอลิเมอร์ น้ำหนักโมเลกุลสูง แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา บางชนิดยืดหยุ่นสูง เช่น ยาง ทนต่อสารเคมีและการกัดกร่อน เป็นฉนวนไฟฟ้าและความร้อนดี สลายตัวทางธรรมชาติได้ยาก ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมในพลาสติกบางชนิด ประโยชน์ของพอลิเมอร์ ในชีวิตประจำวัน ถุงพลาสติก ขวดน้ำ เสื้อผ้าใยสังเคราะห์ หรือยางรถยนต์ ในทางการแพทย์ เส้นไหมเย็บแผล เลนส์ตาเทียม อุปกรณ์การฝังในร่างกาย ด้านอุตสาหกรรม เช่น วัสดุก่อสร้าง สี กาว เคลือบผิวโลหะ ด้านเกษตร ฟิล์มคลุมดิน ท่อส่งน้ำ